ครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นไผ่ลวกลำเล็กอย่างเงี้ย อ่าไผ่รวกหินไผ่ลวกอะไรนี่แหละครับผมไผ่ลวกนี่เราจะเอามาตัดคัดเป็นไซส์ๆเนาะ คือตัดมาประมาณห้าเมตรหกเมตรอย่างเงี้ยลำหนึ่งก็ประมาณสักนิ้วนิ้วกว่า งานชุดนี้จะเหมาะกับการทำไม้กวาดนะครับผมเนี่ย ทำไม้กวาดทำนู่นทำนี่ไปอย่างเงี้ยอ่าพี่ๆคนบางคนทำไม้กวาดทางมะพร้าวทำไม้กวาดด้ามอ่าด้ามไม้กวาดธรรมดาที่ทำเป็นร้านเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะเนี่ยครับ อ่าพี่ๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบเนาะ เอาไปทำนู่นทำนี่งานพวกนี้มันจะตัดเวลาเอามาอย่างนี้ก็บางคนก็เอาไปตัดเองนะ เนี่ยบางคนก็ตัดเองตัดแบบชุมชนแบบชาวบ้านอย่างเงี้ยครับผม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมนี่ อ่านี่อันนี้เป็นแท่นตัดนะ โอ้แท่นตัดดูอลังการมากเลยครับผม นี่เสร็จแล้ว มาดูตัวนี้ครับเครื่องตัดของพี่เขาอย่างเงี้ยครับจับตัดเอาเนี่ย
<laughs> ทำกินได้แค่นี้ไทยประดิษฐ์ค่ะ
<laughs> ฮะ โอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะตัวใหญ่ใหญ่เดี๋ยวนี้ฮะนี่
ก็วางไม้
ครับอันนี้อันนี้ถ้าถ้าไม่ใช่ช่างอาชีพอย่าตัดนะ อ่าแต่ว่าถ้าเราตัด
ใช่กลัวมากเลยอะสะบัดด้วย
ครับถ้าเราเป็นอาชีพมันก็ตัดได้ครับผม เนี่ยอันนี้ก็ตัดตัดหั่นเป็นท่อนอันนี้ท่อนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบเซนประมาณแปดสิบเซนครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราคัดแล้วก็เอามาคัดไซส์ เดี๋ยวมาคัดไซส์เดี๋ยวพาพี่ดูอีกอันหนึ่งนะครับ เว็บเออนี่เราคัดไซส์ก่อนเราไปทำด้ามไม้กวาดทำเฟอร์นิเจอร์งานตกแต่งนะ นี่ครับผมทำเป็นมัดมัดไว้ อ่านี่คุณยายสวัสดีครับ
ออก
<laughs> นี่ อ่าเราพาไปดูเนาะนี่พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะ เอาไปจำหน่ายต่ออย่างเงี้ยนะมีเยอะ โอ้อันนี้คันรถหนึ่งนี่ใส่ได้น่าจะเป็นหลาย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 พันอันนะเนาะกองนี่มีมีเท่าไหร่ยาย
หกพันห้า
อ๋อเนี่ยครับผมที่เห็นเนี่ยหกพันห้า นี่ครับผม หกพันห้านี้รถกระบะใส่หมดนะ ไอพี่บางคนเอาไปทำด้ามไม้กวาดอย่างเงี้ยเนาะก็แทนพลาสติกได้ครับผมบางที่ก็จะเอาทำเป็นพวก ไปเป็นด้ามพลาสติกด้ามไม้กวาด เอาไปงานทำรั้วอย่างเงี้ยนะงานตกแต่งงานทำตู้อย่างเงี้ย เอาชิ้นงานพวกนี้เข้าไปประกอบ แช่น้ำยาเสร็จแล้วก็ล้างให้สวยอยู่ได้นานครับไม้พวกนี้ไม้พวกนี้มันจะเป็นไม้ที่ว่าอ่ามอดไม่ค่อยกินนะไผ่ไผ่พวกนี้ แป้งเขาจะน้อยเพราะมาอย่างหนึ่งโดยที่เขาเอาไม้ค่อนข้างจะแก่มาทำนะไม่ใช่ไม้อ่อนนะครับถ้าไม้อ่อนๆนี้จะไม่ค่อยดีนะครับผม นะครับผมดูดูดูงานชิ้นงานหลายๆอย่างนะครับ งานงานสวยครับเอาเอาไปต่องานทำเฟอร์นิเจอร์งานเก้าอี้ได้สบายเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีว่าเออจะเอาไปใช้ในงานประมาณนั้นประมาณไหนได้อันนี้ประมาณสักเจ็ดสิบเซนนะพี่เนาะ ครับ อันนี้ทำอยู่ประมาณไซส์เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซน ทำอยู่กี่ขนาดนะพี่
อันนั้นน้อง ทำอยู่สามขนาดค่ะ ตอนนี้ก็มีร้อยสิบแล้วก็เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนแล้วแต่สั่งด้วยนะคะ
อ๋อ
ไม่จำกัดค่ะ เราจะคิดเป็นเมตรอะค่ะ
อ๋อ
เมตรละสองบาทนะคะคิดตามสั่ง
อ๋อ ครับผมเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าค่ะใช่
คิดค่าค่าค่าเป็นไซส์เป็นไซส์ไปอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ หุ่นเม็ดยี่สิบน้อง
อ๋อครับ
บาทเม็ดยี่สิบ